ผมวันนี้มาพบกับพี่โจ้นะครับสายโหดหมดคิตตี้เช่นเคยนะครับกับเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปนะครับวันนี้มาปล่อยรถให้กับน้องแฟรงค์นะครับน้องแฟรงค์มาออกเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.2 G พัดกับทางเต็นท์ของบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะครับทางเรานะครับผมก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็นฟรีค่าจัดโอนนะครับ 10,000 บาท พร้อมขัดเคลือบสีลงเงาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวบัตรเติมน้ำมันอีก500 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องแฟรงก์กันนิดนึงว่าพบบอยออโต้กรุ๊ปจากช่องทางไหนครับ
ก็พบในช่องทาง Facebook ครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube พอดีเปิดไปเจอก็เลยน่าสนใจแล้วก็เข้ามาดูเลื่อนหาดูรถ มาเจอคันนี้พอดีก็เลยลองตัดสินใจมาเลือกดูที่นี่ครับ
ครับแล้วดูรถตัวจริงแล้วเป็นไงครับถูกใจไหมฮะ
ถูกใจมากครับผมสวยมาก
ครับสภาพรถเหมือนป้ายแดงเลยไหมครับ
เหมือนครับ เหมือนซื้อป้ายแดงเลยครับ
ครับและการบริการหรือว่าการทำงานของเรารวดเร็วทันใจไหมครับ
รวดเร็วมากครับ มาเซ็นเมื่อตอนเช้าตกเย็นทราบผลแล้วครับผมว่าผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอนุมัติภายในวันเดียวเลยนะครับของน้องแฟรงก์ก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับผมใช้แค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนบัญชีย้อนหลัง6เดือนแค่นี้ก็จัดเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปได้เลยออกคนเดียวด้วยใช่ไหมครับผม
ออกคนเดียวครับ ไม่มีคนค้ำ
อายุงานกี่เดือนครับ
อายุงาน 11 เดือนครับ เกือบปี
ครับอายุงาน11เดือนก็สามารถออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยากจะชวนเพื่อนมาที่บอยออโต้กรุ๊ปนิดนึงครับ
ก็อยากให้มาเชิญชวนนะครับ ถ้าใครสนใจออกรถมือสองคุณภาพดีนะครับ เชิญชวนมาที่บอยออโต้กรุ๊ปได้เลยครับ
ครับแล้วก็อีกนิดนึงครับผมช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงวิกฤตนะครับโควิดนะครับระบาดหนักนะครับแต่ทางบอยออโต้กรุ๊ปก็ยังมีการป้องกันที่ดีนะครับเต็นท์เราเป็นไงครับปลอดโล่งผ่อนสบายเลยไหมฮะ
ครับผมก็เป็นเต็นท์ที่แบบปลอดโปร่งพื้นที่โล่งครับ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิตลอด มีเจลแอลกอฮอล์นะครับ มีการสแกนเช็คอินครับผม
ครับผม แล้วก็มีผ้าปิดปากแจกกันด้วยนะครับก็
ใช่ครับมีแจกกัน
อยากให้น้องแฟรงค์เชิญชวนหน่อยนะครับว่าเต็นท์เรานี้ปราศจากโรคโควิดแน่นอน
ใช่ครับ เชิญชวนนะครับมาได้นะครับปราศจากโควิดแน่นอนครับ มีการตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการแน่นอนครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมแล้วก็น้องแฟรงค์นะครับต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอบพระคุณน้องแฟรงค์มากนะครับเดี๋ยว รับน้องไปดูแลต่อเลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ออกรถกันเลย